Well, I guess I'm a loser, baby.
Living
Fuck everyone that chased my dreams. Well, you gotta get used to faking. I stretch a dollar till it rips my seams.
Hey.
Look. Babylon, yeah, yeah, yeah. Spit on top my grave, thought I told you. My grave, thought I. Now I sing it Babylon, yeah, yeah, yeah.
Hello everyone สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ ที่ผมมาถึงอเมริกา ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลย ก็ เพิ่งสอบ midterm ไป แล้วก็เพิ่งเป็นหวัดไป ก็เลยช่วงนี้เพิ่งมีเวลาว่างมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาดู room tour กันนะครับว่าหอที่อเมริกาเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละเป็นเตียงของผม เป็นเตียงอ่า king size no is it what is it full size bed full size ครับก็วิวไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู นี่ก็เห็นอีกฝั่งหนึ่งว่ามีใครอยู่บ้างแล้วก็เห็น เนินขึ้นมาครับ มีต้นไม้ต้นหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มีของตกแต่งเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็มีรูป แล้วก็ ไฟทั้งหลาย แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ชื่อน้องคาโดครับ น้องคาโด เพราะว่าน้องคืออะโวคาโดครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคือโต๊ะของผมครับ มีสมุด
Well, you gotta get used to
มีสมุดสมุดโน้ตครับ สมุดโน้ตของผม แล้วก็มีคอม
Stretch a dollar till it rips my
มีแก้วน้ำ มีเครื่องเขียนอะไรต่างๆ มีรูปกล้องโพลารอยด์ด้วย แล้วก็มีลำโพงที่ผมใช้อยู่ข้างหลัง แล้วก็มีขาตั้งโทรศัพท์ครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยทำงานที่หรอก ปกติทำงานอยู่ข้างนอกอยู่ห้องสมุดไม่ก็คาเฟ่ครับ ส่วนข้างบนก็จะมีพวก ความครีเอทีฟของผมที่ผมแปะไป มีรูปที่ชอบ มีอะไรหลายอย่างที่แปะขึ้นมา ก็มีทั้ง fan art มีทั้งโปสการ์ด มี หลายอย่าง
Industry pulling on my strings like Geppetto. It's okay, daddy, let go. I'll party till our next door neighbors know me the best, so it's all good, it's all fine, but uh, baby, ease up on that wine night. Cause that will get you to the limelight. Uh, baby, can we forget the timeline? She said her curfew was twenty-five. If we
ก็ฟากนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็น ตู้เสื้อผ้าของผม ผมก็ นำข้างบนเนี่ยมาใส่ ผ้าเช็ดตัวของหน้าหนาวหมวก แล้วก็ผ้าพันคอ ส่วนด้านนี้ก็จะมี เสื้อผ้าทั้งหลายทั้งหมด ส่วนมุมนี้นะครับ ต้นไม้ต้นโปรดของผมครับ เพราะว่าเพิ่งไปได้มา ต้นนี้ชื่อว่าน้องมอนสเตอร์มอนสตาร์มอนสตาร์เพราะว่ามันเป็นต้นมอนสเตอร่า <laughs> ก็เลยได้มาชื่อนี้ครับ แผ่ใบดีมากครับผม
Oh, in Babylon, I don't feel my pain no more. Yeah, baby. Oh, oh, yeah.
จริงๆแล้วห้องผมมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสิบตารางฟุต <laughs> เดี๋ยวผมไปไปทำตัวเลขมาให้ว่ามันประมาณกี่ตารางเมตรฟากนี้ก็เป็นฟากที่ผมแปะรูปภาพที่ผมชอบไว้ มีรูปภาพถ่ายเองทั้งหมดก็มาแปะเป็นมุมมุมขาวดำมุมโทนดำครับ แล้วก็ฝั่งนี้ข้างๆข้างเก้าอี้ดำก็จะมี shelf หนังสือ ซึ่งมีน้องน้องลิงนั่งอยู่ แล้วก็มีหนังสือทั้งหลายที่ผมอ่านสำหรับคลาสของผมนะครับ หนังสือเล่มนี้ด้วยมีหนังสือนี้ที่ที่พี่กังให้ แต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลย เพราะว่าไม่มีเวลาเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะนั่งอ่านถ้าว่างครับ มาต่อฟากนี้ดีกว่าครับฟากนี้ก็จะเป็นฟากที่ผมแปะโพลารอยด์รูปๆเพื่อนๆ แล้วก็มีรูปครอบครัวรูปรูปพี่ๆด้วยแล้วก็เป็นฟากที่ผมผมแหมส่วนในนี้ ในนี้ก็คือตู้เสื้อผ้าทั้งหลาย
เสื้อผ้าทั้งหลายในนี้ข้างบนสุดก็จะเป็นเสื้อกางเกงในถุงเท้า ส่วนต่อมาก็จะเป็นแบบกางเกงทั้งหลายทั้งหลายเลยมากแล้วก็กางเกงเหมือนเดิมแล้วก็ข้างล่างสุดก็จะเป็น hoodie อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ได้โชว์ตรงนี้ ไม่ได้โชว์ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นเป็นหมวก หมวกผมไว้หมวกแล้วก็ข้างๆนี้คือฟริสบี้นี้ไปเจอมาที่ที่ที่อเมริกาเนี่ยแต่ว่าเจอของที่เชียงใหม่เฉยก็เลยนึกถึงบ้านก็เลยมาใส่ตรงนี้ ข้างล่างนี้คือช่วงปีแรกเนี่ย ทางทีมฟริสบี้ที่ผมอยู่ชนะระดับประเทศก็เลยแซงมาเอาแชมป์เหรียญทอง Poster. Is it poster? Tapestry? Right here. Um, this is one of my suite mates and one of my best friend. His name is Aiden.
Hello.
Um, คนนี้ชื่อ Aiden นะครับ เป็นเพื่อนสนิทของผมครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันที่หอ หอนี้นี่ห้องเขาฮะ Yeah, that's what you see. You want to give a little little feel on what you have?
Mm, I've got a lot of posters of things that I like. I've got some pictures of my friends and family from home.
Where where is that from? The Office.
This is from The Office.
JAABVES.
This is my favorite hockey player.
Uh-huh.
This is a company that makes shorts that I like.
Mm-hmm.
This is Parks and Recreation.
Mm-hmm.
This is my dog, as is that and that and that.
Dog
Pico.
and dog and dog and dog.
And I like superheroes, so I've got some superhero stuff. And Batman.
Right here, the bed. Look at the, the Aiden got the better view than I did. Right.
I did get the best view.
The better view.
Disgusting. And this is Dee's room. That's one of my other suite mates and one of my really best friend too. Um,
Yeah.
very nice vibes in here. I need to speak in Thai. I'm not supposed to speak in English.
Go on, speak in Thai then.
อ่านี่คือ roommate ของผมอีกคนนึงนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของผมอีกคนนึงเหมือนกัน ก็ห้องนี้นี่ห้องเขาครับ This is the the the, the best part about this.
These
That's so impressive. Um, it's color coded.
Mm-hmm.
Oh, you wanna you wanna give a little, a little spiel? You have to give your little spiel.
Oh, sure, yeah. I planned that out for like two weeks. I like downloaded a bunch of pictures, like my favorite artists and just like cool pictures of art. And I wanted to be like a bit of a rainbow. So I planned it on my laptop, printed it out, and like honestly, I put that up before I like made my bed when we were moving in because I was really excited. So there you go.
That's that one.
Yeah.
And I'll, I'll just film the insert later.
Yeah.
And that's the view. They all the, these two have the nice view,
<laughs>
not me. And this is the side. <laughs> This is like a your room is นี่ก็คือตู้เสื้อผ้าของเขานะครับ ก็ห้องห้องห้องของสองคนนี้ใหญ่กว่าห้องผมนะครับ ห้องผมเล็กกว่าหน่อยเอ่อหน้าห้องผมก็จะมีรูปรูปอ่าจากกล้องฟิล์มครับ ที่เอามาแปะไว้ของเพื่อนๆ And then there's that.
Industry pulling on my strings like Geppetto. It's okay, daddy, let go. I'll party till our next door neighbors know me the best, so it's all
อันนี้คือ
Welcome to my room.
Hey, <laughs> okay, that's it. Just like um, you want to take us around a little bit? <laughs> It's already known. <laughs>
This is my desk. I don't do any work here.
ครับนี่คือโต๊ะ นี่คือโต๊ะทำงานของเขา
Um,
โอ้ โห
this is my bed.
โคตรปลอมอะวางแบบ <laughs> I'm speaking Thai and I'm saying that this is so this is such a lie. Look at you putting your book into like little square. <laughs> um, yeah.
Yeah, it's my room.
Yeah, I can take us around a little bit.
We got a little bookshelf here. Some more books that I haven't really read.
Yeah.
And these are my stuffed animals.
You got a Snoopy. Um,
This is Dino Junior
mm-hmm.
And this is Dino Cow.
And this is Josh. He's also one of my suite mates. I didn't introduce yet.
Nice to meet you.
Yeah.
Yeah, that's about it.
And then right there, there's a little like just figures. It's supposed to speaking in Thai, but it's fine. That's it. It's really easy, simple.
Yeah, nice, simple.
<laughs> เป็นห้องห้องห้องที่แบบน่ารักนะฮะ นี่คือห้องนั่งเล่นของเรานะครับ ห้องนั่งเล่นเรามีเพื่อนผมที่นั่งกิน dumpling อ่าเกี๊ยวซ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนเก็บขนมฮะ ขนมทั้งหลายทำกาแฟ แล้วก็มีตรงนี้ตู้เย็นสองตู้ ตู้เล็กสองตู้ มีทีวีฮะ แล้วก็ข้างๆทีวีก็มี เครื่องเล่นเสียง
No, I don't want to.